ลองถือโชว์สักตัวสิคะสีม่วงอ่ะสีม่วง
ค่ะสักตัวเอาสีม่วงนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเรายืนดูซิว่าจะได้ไหม
ค่ะ ชวนน้องๆมาด้วยไหมคะวันนี้มี
เดี๋ยวเอาเอาสองคนได้เดี๋ยวเราไปนู่นกัน
อ๋อสองโอเคงั้นก็ อันชุดล่าสุดเลยค่ะพี่ อันนี้ชุดก่อนไป summer ที่ผ่านมาช่วงหน้าร้อน
โอเค ค่ะถ้างั้นแล้วเดี๋ยวเราไปหานางแบบนะคะ
ค่ะ
เอ่อ
ที่ present ชุดถักของตุ๊กตาวันนี้ใช
เนาะค่ะ สั่้นๆแล้วก็ถ้ามีโอกาสแล้วก็อาจจะได้ไปล่องเรือในวันนี้กัน ถือว่าวันนี้ location สวยมาก
สวยมากแล้วก็อากาศดีมากค่ะพี่อากาศเป็นใจค่ะ
ด้วยนะ
ค่ะ
อ่าต้องขอขอบคุณตุ๊กตาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะพี่ยินดีค่ะ
แล้วก็ความจริงแล้ววันนี้ก็พาเพื่อนๆมาด้วย
ใช่
จริงเพื่อนตุ๊กตาก็เพื่อนพี่เหมือนกัน
ค่ะ
นี่
<laughs> เราสนิทละสนิทละ
<laughs> ก็เจอกันหลายครั้งแล้วนะคะ แล้วก็มาด้วยในวันนี้
ค่ะ
หลอกเขาแบบว่าวันนี้มาทำอะไร
ไม่ค่ะน้องๆเนี่ยน่ารักมากเลยเต็มใจแล้วก็บอกว่าอากาศดีนะวันนี้เรามาทานข้าวกับพี่ปริยาที่บรูคไฟลิง
จ้ะ
เสร็จแล้วพี่ขอได้ไหมคะถ้าเผื่อใครใส่ชุดถักของพี่ได้ช่วยใส่ให้พี่ด้วยเพราะว่าอยากจะให้พี่ปริยาได้ชมหรือก็หรือก็เพื่อนๆที่ชอบโครเชต์ได้ชมน้องก็ได้ค่ะพี่น้องก็จัดให้
โอ้
ค่ะน่ารักมาก
น่ารักจริงๆเดี๋ยวสำหรับตุ๊กตาเองพี่ก็ว่าก็น่าตื่นเต้นนะที่ว่าเดี๋ยวจะได้เห็น
ค่ะ
ผลงานของตุ๊กตาเองแล้วเพื่อนๆ
ผลงานของตัวเองผ่านใช่ผ่าน
ช่วยกันใส่
หน้าจออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ค่ะ
เหมือนกับเป็นการโชว์เดินแบบนะคะเล็กๆน้อยๆนะแล้วก็พอตอนจบตุ๊กตาก็ออกมาเออเหมือนกับแบบเป็นคนออกแบบ
ค่ะ <laughs> เหมือนเหมือนเป็นดีไซเนอร์ใช่ไหมพี่ประมาณนั้น
ใช่ ใช
โอเค
่
ได้ค่ะได้ได้
อ่ะไปชมกันค่ะ
ค่ะ